ไอ้โม่งนักธุรกิจบริษัทก่อสร้างดังวางแผนฮุบเขาทั้งลูก ก็จะเป็นเจ้าของภูเขาไปโดยปริยาย
หนึ่งพัน กว่าไร่ตามหลักการแล้วที่ดินสปก.นี้ก็ต้องเป็นเกษตรกร
ขอเรียกร้องไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านอย่าได้ถ่ายรูปเพียงอย่างเดียวนะครับหลายเรื่องที่คาราคาซังในยุคของท่านจะครบเทอมปีหน้าอยู่แล้ว เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาครับผมได้รับเอกสารลับที่สุดและก็ส่งพยานหลักฐานให้สืบสวนโดยกล่าวหาบริษัทเอกชนรายใหญ่ชื่อดังนะครับมีความพยายามไปกว้านซื้อที่ดินสปก.ที่ตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีภูเขาลูกนี้เนี่ยนะครับโดยหลักการของทางกฎหมายแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นไปยึดครองได้แต่ถ้าซื้อที่ดินรอบๆท่านก็จะเป็นเจ้าของภูเขาไปโดยปริยาย ที่ดินดังกล่าวนี้นะครับเป็นที่ดินสปก.คณะกรรมาธิการจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ทำความเห็นสรุป เพื่อที่จะนำไปสู่การยื่นร้องทุกข์กล่าวโทษต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันครับก็ได้ประสานงานกับท่านสุกโนมัทาประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจและปกครองท้องถิ่น และท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติ ซึ่งได้ทำงานร่วมกันนะครับคณะกรรมาธิการทั้งสองคณะมีทีมสืบสวนสอบสวนแล้วก็ลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับกรรมาธิการศาลของผมก็ลงไปมาสามครั้งแล้วก็ไปดูจุดดังกล่าวนะครับเป็นภูเขาสูง ระดับถนนระดับพื้นที่สปก.นั้นเนี่ยอยู่เหนือระดับน้ำทะเลประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ระดับยอดเขาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อที่ดิน ของนักธุรกิจชื่อดังรายนี้เนี่ยนะครับ มีโอกาสถ้าเกิดซื้อครบรอบภูเขาก็หมายความว่าไม่มีใครจะขึ้นไปบนยอดภูเขานั้นได้นอกจากเจ้าของที่ดินรอบๆดังกล่าวนะครับกำลังรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านธงชาติรัตนวิชาที่ปรึกษาของพรรคประชาชาติเนี่ยนะครับได้รวบรวมเอกสารมาให้
ตามที่ท่านประธานจิรายุนะครับได้นำเรียนให้พวกเราทราบแล้วก็คือการฮุบที่ซึ่งเป็นที่ดินของสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่งนะครับตามหลักการแล้วที่ดินสปก.นี้ก็ผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะ ได้รับสิทธิครอบครองที่ดินดังกล่าวก็ต้องเป็นเกษตรกร หลังจากเราได้รับเรื่องร้องเรียนได้ส่งทีมงานไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก็การได้เป็นเจ้าของที่รอบภูเขา หนึ่งพัน กว่าไร่ตรงนี้จะทำให้เขาได้ภูเขาทั้งลูกแล้วเราทั้งสองคณะคิดว่าก่อนสิ้นวาระ การประชุมสภาชุดที่ ยี่สิบห้า ของเราในช่วงท้ายนี้ผมก็จะนำเรื่องนี้เพื่อสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นที่ทราบดีว่าจากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำการปฏิวัติยึดรัฐประหารเมื่อปี ห้าเจ็ด แนวนโยบายปฏิรูปอันหนึ่งก็คือการรวบรวมที่ดินที่เป็นที่ดินของรัฐหรือว่าที่ดินที่เป็นที่ดินที่ถูก ครอบครองโดยไม่ชอบเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่มีอาชีพทางการเกษตรแต่วันนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องในหนังสือร้องเรียนเนี่ยซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับบริษัทยักษ์ใหญ่ในการประมูลงานของ รถไฟฟ้า และก็น่าจะเกี่ยวข้องกับรัฐบาลด้วย ซึ่งเราก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
ขอเรียกร้องไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับ วันก่อนเห็นท่านไปถ่ายรูปองค์การต่อต้านคอร์รัปชันอีกแล้ว ท่านอย่าได้ถ่ายรูปเพียงอย่างเดียวนะครับ หลายเรื่องเป็นเรื่องที่คาราคาซังในยุคของท่านมามากกว่า สาม ปีจะครบเทอมปีหน้าอยู่แล้ว ก็ยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับ หลายเรื่องที่ผมร้องไปที่ ดี เอส ไอ หลายเรื่องที่ร้องไปที่ปปช มีการตั้งคณะกรรมการเอื้อประโยชน์พวกพ้องตัวเอง กรรมาธิการศาลก็ได้ทักท้วงไปหลายครั้ง ก็ยังทำเมินเฉย แล้วก็ทำเหมือนทองไม่รู้ร้อนนะครับ
วันนี้ปัญหาที่ดินทำกินเป็นปัญหาใหญ่ วันนี้รัฐบาล อยู่มา แปด ปี รัฐกลับไปให้สิทธิที่ดินทำกินให้กับผู้ที่ครอบครองที่ไม่ใช่มีคุณสมบัติเป็นเกษตรกร อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ
ผมขอนำเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ถ้าท่านอยากจะลงเล่นการเมือง และท่านจะเดินทางต่อในเวลาที่เหลือก่อนสิ้นอายุขัยภายในสองปีนี้ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ขอท่านได้ช่วยกรุณาตรวจสอบทุจริต ให้มันเป็นรูปธรรมหน่อยนะครับ ที่ผ่านมาพี่น้องประชาชนเขาก็คาดหวังครับ ว่าท่านพยายามบอกตัวเองว่าท่านซื่อสัตย์สุจริต แต่ปากว่าตาขยิบหรือไม่ อันนี้ผมไม่ทราบ ไอ้โม่งนักธุรกิจหรือใครก็แล้วแต่ที่ไปลุกที่สปก.โดยมีเจตนาพิเศษเนี่ยนะครับ จะต้องบอกให้กับสังคมได้รับทราบ ซึ่งขณะนี้นะครับมีความพยายามจะแก้ไขเอกสารบางอย่าง กรรมาธิการได้ตรวจสอบพบนะครับพิรุธก็ขอให้ท่านได้กรุณาให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงนะครับ ที่เขายังไม่มีที่ทำกินอีกมากมาย ได้ช่วยปลดภาระหรือแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ